ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ SEIKO Free Spin นะคะเพื่อนนะวันนี้นะคะ SEIKO Free Spin อยู่ที่เกม Starlight Princess นะเพื่อนนะอยู่ในค่าย PP Slot นะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะลองเล่นดูนะคะมาลองเล่นดูได้เลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะเพื่อนๆนะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยก็แล้วกันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกะเนาะโอเคเพื่อนได้หรือเสียไม่ซีเรียสนะคะขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า 18 นะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอยู่ที่หน้าเกมเรียบร้อยเพื่อนอาจจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะเพื่อนนะวันนี้เอาทุนมา 1,000 บาทเลยทีเดียวนะเพื่อนนะมาจะแจกหรือเปล่ามาดูกันนะเพื่อนนะขอปรับ bet ก่อนก็แล้วกันนะ bet ขั้นต่ำของเกมนี้นะอยู่ที่1 บาทนะเพื่อนนะขอ bet สัก30ไปหมุนข้างนอกก่อนเพื่อน เกมนี้นะคะมีซื้อ free spin นะเพื่อนนะมีซื้อ free spin ได้นะถือว่าดีอยู่นะมันก็คล้ายๆเกม Sweet Bonanza นะเพื่อนนะ เกมนี้นะเห็นเขารีวิวกันนะก็มันน่าจะเข้ายากอยู่นะ scatter เข้าเองอะ โอเคนะเพื่อนนะก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะเกม Starlight นะเพื่อนนะก็อยากจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะคะใครที่ยังไม่เคยดูที่ไซโกะรีวิวให้คลิปก่อนๆก็สามารถรีเข้าไปดูได้เลยในช่องของไซโกะเนาะ ตัวนี้นะคะได้เงินรางวัลอาจจะได้8ตัวขึ้นนะคะเงินรางวัลถึงจะขึ้นให้เรานะเพื่อนนะจะแตกๆอย่างนี้เลย2 4 6 8ใช่น่าจะประมาณ8ตัวประมาณนี้นะเพื่อนนะก็โอเคนะเพื่อนนะแจกดีอยู่แต่ยังไม่ได้กำไรนะแตกดีไว้ก่อนนะเพื่อนนะ ได้มา15 บาท โอ้ดอกนี้24 บาท ยังไงโอ้โหดอกนี้ ตรงนี้ได้มา7 บาทคุ้มไหมเนี่ย ยังไม่คุ้มเลย ดอกนี้22 บาท ดอกนี้46 บาทโอ้โหเพื่อน เดี๋ยวอีกสักโป้งหนึ่งเพื่อนอีกสักโป้งหนึ่ง ยังไม่แจกนั้นเพื่อนนะขอปรับ bet ลงซื้อ free spin ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยดีกว่านะ สัก700ไปเพื่อนๆมา ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยนะ มาเพื่อนเอ้ย รอบแรกได้มา21 บาทนะได้15 free spin นะ scatter เข้า4ตัว โอเคมาอุ๊ยคูณ5สวย ได้มาเท่าไหร่31 บาทก่อนเพื่อนเอ้ย โอ้โหตรงนี้สวย อุ้ยอุ้ยคูณ3โอ้โห โอเค ก็ตัวคูณก็จะสะสมให้เรานะด้วยนะ โอ้โห เสียดายคูณ2โอ้โห มา ไปต่อ โอ้โห คูณ4คูณ2มาใหม่เพื่อนเอ้ย คูณ14แล้ว เห็นไหมเพื่อนตัวคูณเนี่ยจะสะสมให้เราไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่ มา คูณ16แล้วเพื่อน ได้มา56บาท
Celestial bliss.
ขอยาวๆ ขอยาวๆ
Cosmic riches.
โอ้โหเพื่อนคูณอย่างเยอะ เอาดิ เอาดิ261บาทเพื่อน โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ ถือว่าได้อยู่ ไม่เชิงแบบว่าเสียเยอะนะ
Stardust magic.
แต่ก็ยังไม่ได้กำไรนะเพื่อนนะ มารอลุ้น โอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้ โอ้โห คูณ24 210บาทเพื่อนเอ้ย นะ ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะเพื่อนนะ มา อีก6สปินสุดท้าย โอ้ยังแจกอยู่ ยังแจกอยู่ โอ้โห ตัวแพง ตัวแพง เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห 45 บาท ได้ทุนคืนกับการซื้อ free spin รอบนี้เรียบร้อยนะเพื่อนนะ มาดูซิว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่านะเพื่อนนะ ถ้าได้กำไรรอบนี้ก็คงจะไม่ซื้อ free spin อีกเลยนะเพื่อนนะ ก็ได้คุ้มแล้ว โอ้โห เอาดิ โอ้โหเพื่อน โอ้โห โอ้โห คูณ โอ้โห 1,500 โอ้ my god โอ้โหเพื่อน ช็อตโคตรเด็ดอะ โอ้โห
Cosmic riches.
มาอีกแล้วครับท่าน โอ้โห โอ้โหเพื่อนโคตรเด็ดอะ โอ้โห คูณ39 204 บาท โอ้โห รวมได้หมดนะ 2,489 บาท แป๊บเดียวเองนะเพื่อนนะ รอบนี้ Starlight Princess แจกเราแบบจุๆนะ ได้กำไรเท่านี้ถือว่าดีมากเลยนะ ได้กำไร 1,500 กว่าบาทนะเพื่อนนะ ก็โอเคนะเพื่อนนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ไซโกะพึงพอใจกับกำไรที่ได้จากเกม Starlight Princess อยู่ในค่าย PP นะ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยก็แล้วกันนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย